ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ พี่หมอบอกแบบนี้ก่อน วันนี้พี่หมอจะเปิดไพ่ให้สำหรับท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นับจากวันที่เห็นคลิปนี้นี่คือดวงของคุณนะคะ นับไปอีกสามหรือเจ็ดวันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะ พี่หมอบอกแบบนี้ก่อนว่าพลังงานของไพ่ชุดนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ ถ้าเป็นพลังงานที่ดีรับไว้นะคะ ถ้าไม่ใช่พลังงานที่ดีปล่อยผ่านไปและเอาไว้ตรงนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เลือกไพ่ในใจนะว่าคุณจะเลือกไพ่ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง หรือชุดที่สามนะคะ เดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้สามชุดคุณเลือกชุดไหนนะคะ ดวงของคุณภายในสามหรือเจ็ดวันนี้ว้าวขึ้นไพ่ใบนี้นะคะ เอ่อเด็กถือเหรียญนะคะสำหรับคนเลือกไพ่ชุดที่หนึ่งเนี่ยเด็กถือเหรียญนะคะ ก็จะมีเรื่องข่าวดีเกี่ยวเรื่องการเงินเข้ามาสำหรับคุณรอคอยเงินอยู่ได้เงินนะภายในสามวันเจ็ดวันนี้นะคะ ว้าวขึ้นไพ่หกเหรียญนะคะ ว้าวเรื่องเงินหมดเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดที่หนึ่งนะมีข่าวดีเรื่องเงินลงทุนธุรกิจการงานเห็นกำไรนะคะนะแล้วก็ รอคอยเงินอะไรอยู่ได้รับข่าวดีนะคะ ยื่นเรื่องทำธุรกรรมอะไรนี้ผ่านเลยนะคะ ขึ้นไพ่ใบนี้นะคะว้าว two of the world นะคะสองไม้เท้าแปลว่าสองไม้เท้าเนี่ยมันเป็นเกี่ยวเรื่องเอกสาร เป็นเกี่ยวกับเรื่องการยื่นเรื่อง เป็นเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาแปลว่าคุณจะสำเร็จถ้าเราคอยเรื่องเงิน เอกสารยื่นเรื่องสำเร็จนะคะ เจรจาพูดคุยดีลอะไรไว้เรื่องการเงินเนี่ยสำเร็จนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ ไม่เกินเจ็ดวันนี้อย่างเร็วสามวันนี้นะคะ ถ้าใครเลือกไพ่ชุดหนึ่งรับพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับพลังงานนี้ค่ะนะคะ โอเค เก็บไปเลยนะคะ ต่อไปพี่หมอจะเปิดไพ่ชุดที่สองแล้วนะคะ มาดูกัน ไพ่ชุดที่สองนะจะเปิดให้อีกสามใบ ใครเลือกชุดที่สองบ้างนะคะ มาดูกัน ชุดที่สองขึ้นไพ่ใบนี้ค่ะ ว้าว Six of the World Six of the World หมายความว่าเอ่อคุณจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการงานเข้ามาก็แล้วกันหกไม้เท้าเนี่ย วันนี้สำหรับใครที่เลือกไพ่ชุดนี้ค้าขายถือว่าค้าขายดีนะ นะคะ แล้วก็ขึ้นไพ่ใบนี้ว้าวเก้าถ้วยวันนี้งานเด่นมากคนเลือกไพ่ชุดที่สองงานเด่นนะคะเก้าถ้วยหมายหมายถึงความมั่งคั่งนะความสำเร็จตำแหน่งหน้าที่การงานดีลงานงานอะไรหรืออะไรที่คุณคุยที่มันแบบจะได้ยอดเงินเยอะๆหรือเป็นผลกำไรเยอะๆเรื่องงานน่ะสำเร็จ หรือวันนี้แบบจะต้องตกลงเจรจาเรื่องงานเรื่องใดเรื่องหนึ่งคือสำเร็จเลยนะมาดูใบที่สามผลสรุปใบที่สามผลสรุปว้าวขึ้นไพ่ราชินีนะครับบอกแบบนี้ก็แล้วกันการงานวันนี้คุณทำอะไรดีลงานคือมีผู้หลักผู้ใหญ่มีคนที่เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน support คุณผลักดันคุณเกี่ยวเรื่องการงานก็แล้วกันถือว่าดีแล้วก็มีข่าวดีเรื่องงานนะคะใครรอคอยงานรองานอยู่รอข่าวดีได้รับคำตอบได้รับ ข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะใครรับพลังงานนี้นะคะพิมพ์ว่ารับพลังงานนี้ค่ะโอเคไปเลยนะชุดที่สามค่ะถัดไป ใครเลือกชุดที่สามบ้างคะ ชุดที่สามขึ้นไพ่ใบนี้นะคะ Nine of the Wands ว้าว ชุดที่สามขึ้นไพ่ใบนี้แปลว่าการงานวันนี้ดีมากๆ ใครทำงานค้าขายธุรกิจวันนี้เห็นกำไรเลยนะ คนได้ไพ่ชุดที่สามเนี่ยกำไรดีงามมากบอกเลยวันนี้เงินเข้ารัวๆนะมาราชินีเหรียญนี้วันนี้คนได้ไพ่ชุดที่สามบอกเลยว่า ค้าขายดีมาก มันเลิศมาก มันเยี่ยม วันนี้ขายดีลูกค้าเยอะ ใครทำธุรกิจอะไรอยู่วันนี้เตรียมตัวเลยเลือกไพ่ชุดนี้นะ ว้าว มาได้ใบนี้อีก นะคะสองถ้วยนะคะสองถ้วยหมายถึงการเจรจาการพูดคุยเด่นๆเลยนะ เรื่องงาน คุณจะได้เงินมาจากคำพูดนะ การตกลงการเจรจาได้ วันนี้ดีลธุรกิจก็เหมือนกันไพ่ชุดที่สามเนี่ยดีลธุรกิจเนี่ยได้รับข่าวดีเรื่องเงินเรื่องผลกำไรนะคะ แล้วก็เจรจาเรื่องเงินอะไรไว้เนี่ยสำเร็จนะคะ จะมีข่าวดีเข้ามาแล้วเหมือนวันนี้จะได้หยิบจับเงินก้อนเงินก้อนใหญ่ถ้าค้าขายก็คือเห็นกำไรเยอะๆเลยแหละนะค่ะก็สำหรับให้พี่หมอก็เปิดมาให้แล้วทั้งสามชุดนะคะ ถ้าใครมีความรู้สึกว่าชอบพลังงานของไพ่ในแต่ละชุดและตรงใจที่รอคอยที่ใจคิดไว้นะครับ ก็พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ เราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนรักทุกคนนะคะ ขอให้โชคดีในวันนี้ค่ะ